ในบทบาทที่ดิฉันเองก็ รับหน้าที่ที่จะประวารณาตัวช่วยงานพี่น้องเสื้อแดงในฐานะของนักวิชาการเสื้อแดงนะคะ อย่างเต็มภาคภูมินะคะ
เราต้องการให้มีเสรีภาพ เลิกจับปราบขังคุกเหมือนยุคถ้ำ ใครพูดจริงคุณจ้องจับจองจำ ชราเลอะเหงอะหงำทำไม่มี เราคิดฝันฉันและเธอเสมอภาค คนมาจากทางเดียวกันฉันน้องพี่ เทวโดเทวดาบ้าเหลือดี อวดฤทธีสาไถไม่เป็นธรรม เราต้องการเดินทางไปข้างหน้า หมดเวลาไดโนเสาร์กลับเข้าถ้ำเลิกคร่ำครึ ขังกรอบเลิกครอบงำคนรุ่นใหม่ไฟนำสู่เสรี เราต้องการเดินทางไปข้างหน้าหมดเวลาไดโนเสาร์กลับเข้าถ้ำเลิกคร่ำครึ ขังกรอบเลิกครอบงำคนรุ่นใหม่ไฟนำสู่เสรีสู้ต่อไปค่ะ